ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก รองอ๋องไม่ติดขัดท้าร่ารายชื่อถอดพ้นรองประธานสภาเชื่อ ไอ โอ โหวตคว่ำนิรโทษคดี หนึ่งหนึ่งสอง ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าในสภานะครับมีเว็บไซต์ที่ให้โหวตเรื่องของการนิรโทษ หนึ่งหนึ่งสอง แล้วจู่ๆนะครับมีสิ่งที่ดูแล้วความผิดปกติตอนนี้นะครับรองอ๋องเองกำลังตรวจสอบอยู่เรื่องนี้อยู่นะครับกำลังตรวจสอบเพราะว่าแน่นอนครับตรวจสอบ ไอ พี ว่า ไอ พี มาจากที่ไหนก็อย่างเช่นสมมุติว่ามันจะมาจากหน่วยงานเดียวเนี่ยมันก็จะเป็น ไอ พี เดียวกันอันนี้สามารถตรวจสอบได้คงจะไม่ได้ยากเย็นอะไรแน่นอนครับว่าเมื่อรองอ๋องนะครับออกมานะครับที่จะทำการตรวจสอบเรื่องนี้แล้วมาพอทำการพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็มีกลุ่มคนบอกว่าจะร่ารายชื่อนะครับถอดถอนรองประธานสภาก็ต้องบอกก่อนว่าอันนี้เป็นสิทธิที่ประชาชนสามารถทำได้แต่ถอดถอนในฐานะที่มีความผิดในเรื่องอะไรมีความผิดในด้านใดเพราะว่าแค่ร่า สองหมื่น รายชื่อแล้วถอดถอนนะครับไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นประธานสภารองประธานสภาหรือนายกรัฐมนตรีผมบอกได้ได้เลยครับว่าง่ายเลยครับถ้าเป็นแบบนั้นถ้าครบ สองหมื่น รายชื่อแล้วสามารถถอดถอนได้เลยง่ายเลยครับต้องดูว่าเขามีความผิดอะไรความผิดในเรื่องไหนความผิดในประเด็นอะไรนะครับนะรองหมออ๋องนะครับเชื่อมีความเป็นไปได้นะครับเกณฑ์ ไอ โอ โหวตคว่ำร่างพรบนิรโทษกรรมร้างผิดคดี หนึ่งหนึ่งสอง อ้างพบ ไอ พี ซ้ำกันเข้ามาลงชื่อแต่ยังไม่ได้ข้อสรุปชัดเจนที่มาที่ไปบอกไม่ติดขัดอะไรนะครับหากมีการเปิดลงชื่อถอดถอนผลจากเก้าอี้รองประธานสภา สิบสี่ มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด นายปฏิพัฒน์สันติพาดารองประธานสภาคนที่หนึ่งให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบ ไอ พี Address นะครับกรณีการแสดงความคิดเห็นร่างพระราชบัญญัติพรบนิรโทษกรรมพศจุดๆที่เสนอโดยนางสาวนะครับภูนสุขนะครับภูนสุขเจริญทนายฟาร์มจากศูนย์ทนายฟาร์มเพื่อสิทธิมนุษยชน กับผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนที่พบความผิดปกติว่าเราแบ่งการตรวจสอบออกเป็นสองเรื่องเรื่องแรกเป็นเรื่องของการร้องเรียนของประชาชนที่เข้ามาร้องเรียนว่าเมื่อใช้บริการเว็บไซต์แล้วก่อก่อให้เกิดการ error เช่นการคัดลอก ยู อาร์ แอล แล้วนะครับสามารถลงชื่อซ้ำได้ซึ่งเราได้ทำการแก้ไขแล้วนายปฏิพัฒน์ยังกล่าวต่อว่านอกจากนี้ยังมีเรื่องที่ประชาชนร้องเรียนเข้ามาว่า ผู้ที่ลงชื่อมีตัวตนจริงหรือไม่ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบนะครับ เสียเปรียบในการยืนยันตัวตนซึ่งหากมีการให้ยืนยันตัวตนมากเกินไปก็จะทำให้ประชาชนไม่กล้าแสดงความคิดเห็นโดยเว็บไซต์ที่เกี่ยวข้องนะครับกับการเข้าชื่อเสนอกฎหมายต้องยืนยันตัวตนด้วยบัตรประชาชนขณะที่เว็บไซต์ที่เปิดให้แค่ลงความคิดเห็นนั้นก็ต้องสมดุลกันระหว่างความเห็นเสรีกับความเห็นปลอดภัย ซึ่งจะต้องมีการคุยกันในระดับนโยบายอีกครั้งว่าจะชั่งตวงวัดกันอย่างไรนายปฏิพัฒน์การกล่าวอีกว่าเรื่องที่สองก็คือเรื่อง ไอ พี Address เมื่อเช็คแล้วพบว่าในวันที่ สิบเอ็ด และวันที่ สิบสอง มิถุนายนที่ผ่านมานั้นมีการใช้ ไอ พี Address ซึ่งซ้ำกันในการเข้ามา นะครับในการเข้ามาให้ความคิดเห็นซึ่งมีปริมาณสูงมากและสูงฝ่าร่างกฎหมายอื่นหลายเท่าตัวโดยสามารถแปลความหมายได้เป็นหลายอย่างซึ่งเป็นข้อสังเกตที่เราต้องเข้าไปศึกษาในรายละเอียดว่า ไอ พี เอส เอส มาจากไหนอย่างไรเป็นรูปแบบของการโจมตีทางไซเบอร์หรืออาจจะเกิดขึ้นโดยปกติซึ่งเรายังไม่ได้ข้อสรุปในส่วนนี้ เมื่อถามถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่ามีการเกณฑ์ ไอ โอ มาลงชื่อนั้นนายปฏิพัฒน์กล่าวว่าเป็นหนึ่งในความเป็นไปได้แต่เรายังสรุปไม่ได้ตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่าที่มาที่ไปที่ชัดเจนย้ำว่าความพีคช่วงในช่วงวันที่สิบเอ็ดและวันที่สิบสองที่มี ไอ พี เอส เอส ซ้ำๆเข้ามาลงชื่อเมื่อถามถึงกรณีที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าหลังจากปิดรับฟังความคิดเห็นไปแล้วแต่ยอดที่ไม่เห็นด้วยนะครับกับลดลงนะครับนายปฏิพัฒน์กล่าวว่าในส่วนนี้ต้อง ตนต้องสอบถามตรวจสอบอีกครั้งเพราะเรายังไม่ได้ข้อสรุปในช่วงเวลาเช่นนั้นนะครับแต่เนื่องจากเว็บไซต์เราไม่ได้นำมาใช้ผลในทางกฎหมายเป็นแค่เว็บไซต์ที่หยั่งเสียงเพื่อรับฟังความคิดเห็นประกอบรายงานเท่านั้นการที่จะทำเว็บไซต์เจาะไปเลยนะครับว่าเอามาแลกมาด้วยนะครับประชาชนต้องลงทะเบียนอีกเยอะในส่วนนี้ต้องขอไปปรับปรุงในเชิงโครงสร้างอีกครั้งทั้งนี้หากมีการร้องเรียนเพิ่มเติมก็จะต้องนำไปปรับปรุงครั้งใหญ่อีกครั้งเพื่อทำให้มันถูกต้องเมื่อถามว่าต้องมีการปรับปรุงเว็บไซต์ให้มีความรัดกุมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำรอยหรือไม่นายปฏิพัฒน์กล่าวว่าใช่อันดับแรกต้องน้อมรับว่าเรามีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นซึ่งเราเองก็ไม่ได้ปรามาสว่าเสียงไหนมาจาก ไอ โอ เสียงไหนที่ไม่ใช่ ไอ โอ แต่เราเจอเรื่องที่เป็นข้อสังเกต ที่เราจะต้องตรวจสอบส่วนของความผิดพลาดต่างๆที่จะต้องนำไปปรับปรุงแก้ไขเว็บไซต์ให้ดีที่สุดแต่ที่เราต้องทำให้เกิดความสมดุลคือเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและความมั่นคงของข้อมูลที่จะมาลงชื่อแสดงความคิดเห็นส่วนจะแข็งไปหรืออ่อนไปต้องให้ความสำคัญกับเว็บไซต์เมื่อถามว่ามีการเปิดลงชื่อเพื่อถอดถอนนายปฏิพัฒน์ออกจากตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่งนายปฏิพัฒน์กล่าวว่าเห็นโพสต์ผ่านๆก็ไม่ได้มีอะไรเวลาคนมีตำแหน่งทางการเมืองมีข้อที่ประชาชนวิพากษ์วิจารณ์แล้วอยากขอให้มีการพิจารณาด้านจริยธรรมก็สามารถที่จะร้องเรียนเรียกร้องให้เกิดขึ้นได้ตนไม่ได้ติดขัดอะไรอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่เกิดขึ้นเป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ออกมาว่าเอ๊ะนะมีการใช้ ไอ โอ ในการเข้าไปโจมตีหรือเปล่านะครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ